ค่ะ เกิดได้ยังขึ้นมอมฉันว่ารับรอง
เหลือคนเดียวกับว่าลูกสาวพอเลือกไปเลือกผู้เลือกอีกอย่างหนึง
อู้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 
เอา
ตัวนี้อย่างนั้นไหมคะ เอาดีๆนะยี่ว่า
ยกอีกยกอีกยกอีก
ไปอย่างนะ
ทีละคน คุณลูกนะ ผู้ใดนี่
ลงไปเลย
นี่ตีบอกว่า เอามาลงนี้
แปะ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  นี่
เร็ว
เออ กูจะที่ตั้งที่สูงเลย
แปะแปะแปะ แปะแปะแปะ
หยุดเดี๋ยวนี้ อาจารย์งอตัว นิสัยของเจ้ามันทำหาเหลือเกินเจ้าก็รู้เหรอคำว่าที่ต่ำกับที่สูงน่ะเนาะ
ไม่ได้จะพูดตั้งที่ต่ำที่สูง ที่ต่ำกับที่เอวที่สูงกับที่หาหก
หัวใจจ้ะ
เสด็จแม่บอกว่าใส่ออกไหมคะ อู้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 
ระวังตัวด้วย
งอใส่มือออกงอ เออ
โอ้ย ขายหน้าขายตากูเว้ย
56เลยว่าผมงอไหม
เฮ้ย โอ้ไส้โอ้ไส้
ถอยมาลูกถอยมาเราจะได้เบิ่งน้องดีๆนะ
ระวังมันไปนะน้อง
เดิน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 ละพอกันเทียน ตาตะลุกตะแท้แท้ แต่ขอถึงดำถึงแหล่ แต่ขอถึงดำถึงแหล่ก็ดีใจแหล่เศร้าแหล่เศร้าดำก็จะช่วยดีก็จะลือดำ
เอา
มึงไปได้ปะ
คือเป็นนั่นนี่
มึงว่าผู้ใดดำอยู่นี่มึงน่ะระดำ
หยังหนาคือว่าดำซ้ำตัว
ที่ใจบ่เหมาะเท่าไหร่ บ่รจนา สาธุ ขอให้รจนาเห็นขายทองในหลวงเงาะ เพียงคนเดียวเด้อ
นั่น ต้นกิริยา
ลานางเอ้ย มาผู้ดีแท้นอลา รจนาดอกเมียพี่
เมียพี่
ไหน พวกน้องพี่ ได้มาพอคนดี พี่อยากขอความบ้านนางหลาสิว่าได้
ทุเรศ
มีไปน้อสู่ผู้ไกล มีไปน้อคนอยู่ไกลเคียงอุ่นดอกยามน
ระวังนะรจนา
ถอยออกลูกถอยออก
อน พี่คนจรตัวดำ อยากเอ่ยคำ ว่าเมียอายเมียอายเมียอาย
คุณมันนะ
ไปเป็นเมียเจ้า เฮ้ยไอ้งอโรคจิต
อีหยังวะ
เราจะน่ามาหลงเพอ
เอา
ผ้าถุงนี้
เห็นชายงาม เหลืองอาลา
มันเหลืองตรงไหน
มันเหลืองหมองไหนมันงามหมองไหนนี่นี่แม่
โรจนาเอ๋ย ลาโรจนาเอ๋ยคือจังหลงน้อมักอายคือจังหลงน้อมักอา
รจนา
ยสิเอาสอ
เสด็จแม่ระวังนะพี่
ง แม่ละห่วมนอนอ่อนซ้อนเด้
อย่านะลูก รจนา
โอ้ย โอ้ยนอ
อย่า
อย่านะลูก นา
รจนาอย่านะลูกถอยออกรจนา
ไอ้งอ
เสด็จแม่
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 เสด็จแม่เป็นเสด็จแม่
เสด็จแม่อย่างไม่กล้าเสด็จแม่
เลือกก็บ่เลือก
เสด็จแม่
ผู้งามๆคือบอกว่าบ่เลือกบ่เลือกบ่ลำลำโอ้
เป็นน้ำเจ้าน่ะรจนา
เสด็จแม่
เสียเงินไว้ของเสียของแห้ง
รจนาลูก พี่ขอเสด็จแม่
เป็นยังไง
เจ้าเป็นอย่างคือเห็นแบบนี้
ก็ดีใจให้
แค่แบบไหนพี่คะเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้รจนาเลือกรจนาก็เลือกแล้วนะพี่คะเสด็จ เลยไอ้เขาดูลูก มีคู่มีข้องที่เหมาะสม บอกขายหน้าขายตาประชานาราและพ่อกับแม่
คือบอกว่าบ่เลือก
แต่เจ้าไม่เห็นแบบนี้ เจ้าคิดดีแล้วว่าลูกหลาน รจนาพี่คะเสด็จแม่ คิดไหมทำไมตอนนี้มันยังบ่สายเลยลูกหลานไปเอามาไล่กลับขึ้นมาซะนะลูกหลานเนาะ เสด็จแม่พี่คะเสด็จพ่อพี่คะ
ไม่
รจนาตัดสินใจไปแล้ว
แม่จะตุย
รจนาเลือกไอ้งอแล้วรจนาเอาขึ้นมาได้หรอพี่คะเสด็จแม่
เอา นอนไปลง เอาแม่กับพ่อก่อน เอาแม่กับพ่อก่อน
เสด็จแม่ไปเบิ้งพาเสด็จแม่ไปศาลาสองซะก่อน
ฮะ
บัตรสิลบลบจะได้จะนะ
ไปลงซื่อๆโอ้ย
หมกเขียดจะนะบัตรสิว่า
พักก่อนไปรถ
โอ้ยลูก
เงาะด
เป็นยอดเจ้าน่ะละรจนาเสด็จพ่อเรื่องนี้นะปล่อยไปไม่ได้นะไหมคะ
มาเสด็จแม่มา
ต้องจัดการมันอย่างเด็ดขาดนะไหมคะเสด็จแม่
เสด็จพ่อพี่คะเสด็จพ่อ
รจนา ฟังพ่อให้ดีลูกหล่ะ สงสารแม่เขามั้ง เลี้ยงต้นแม่เขามั้ง
ไม่เอาเขาก็เอาเขาสงสารเขาเนี่ย
แม่เขาเลี้ยงมาพาใหญ่เขาอยากให้ลูกมีหน้ามีตามีคู่ครองที่เหมาะสมกับจังเอ่ยเขานี่
แม่นไหมคะ
แม่เหตุไฉนลูกจะค่อยทำแบบนี้
อ๋อ
ตอนนี้พอท่านสายเอาพวงมาเลยกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้ว
เสด็จพ่อพี่คะ
ยังเสียดายอยู่
เป็นอย่างเสด็จพ่อ กับเอ่ยทุกคนจังวายพอแล้วคนปีบา ในสายตาของรจนา เราทั้งหล่อทั้งงาม เรากับบริคือพี่บ่าวที่ยังทุกคนวายเราได้พี่คะเสด็จ
น้องเป็นบ้าไปแล้วไหม
รจนา เจ้าน่ะเป็นถึงลูกกษัตริย์ เหตุใจเจ้าไปขอคนที่มีหัวนอนไปฝ่ามาเป็นคู่ครอง
แม่นไหมคะ
เรื่องนี้รู้หอดใส่อายไปหอดหัน ใส่พ่อมองไปฝ่าภาษาลางในจังไหนเอาพ่อมาได้กลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อพี่คะ รจนาเป็นถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
ตัดแล้วยอมบ่ขึ้นคำ
ตัดแล้วขึ้นเข้ามาได้หรอพี่คะเสด็จพ่อ
นั่น
โอ้ย
ไล่มันได้ไหม
และถ้าสาวโง่ให้ รจนาได้เลือกคู่นี่ละน้อง
ไล่มันไปเลย
คิดแล้วหนาอดสู้เอาบักดำเด้อผู้ให้มันขายหน้าหมู่ประชา และคนในโลกทั่วฟ้าคนในโลกทั่วฟ้ามันไปอยู่นทางใด เอาบักดำมาจากด่าแห้งถึงใจหาย รจนาสั่งทำได้ให้หนีไปนอกจากที่ชาติแท้ลูกบ่มากดีให้หนีไปเด้อจากบ้านแต่ว่านี้
เสด็จ
พอบ่มีกับมีเวรเอ้ยโอ้ย ละนะ
ย้อนมึงเหรอบอก
เสด็จพ่ออย่าไล่รจนาหนีนะรจนาบ่มีมองไปพี่คะ
รจนา พ่อให้โอกาสหลายครั้งหลายรอบแล้ว
ไปอยู่กับลูกลูกกับไปยอม
ต้องการอันนี้ได้ ไป พาเที่ยวจากเงี้ยจากมันออกไปเดี๋ยวนี้
รจนาจะอยู่
ฉันเนียดจะไล่นี่แปลบ้านเป็นเมืองของกูหนีไปอยู่ของคนบ่ทองเขามาเที่ยวหนีไปอยู่ของเขาจะไล่หนีไปอยู่ให้ไปหน้ามึงไป
อะไรมัน
เสด็จพ่ออย่าไล่ลูกหนีนะพี่คะเสด็จพ่อ
ลูกเขยจังมึงนี่กูรับไม่ได้ เอาล่ะอีตัวดี แค่ในพ่อแม่เอามาขนาดมองไปว่าภาษาหลังเลยหนีไป
สมน้ำหน้า
เสด็จพ่อ เสด็จมนสามพออมอ่อนสามพอมน
สาม
เสด็จพ่อสามน
เออ
งอหัวหลุด
แต่เขาว่าถ้าได้เอากับผัดคุ้มเขา
แมน
ผัดเขาเอาแล้วก็สิให้เขาหนีจากบ้านจากเมียง
แมน
เป็นหยัง
โทษชีวิต
สุวิตา
เพคะเสด็จ
ถอดทุกเสื้อผ้าให้มันออกให้มันไปตั้งแต่ตัวเดี๋ยวนี้
รับด้วยกล่าวเพคะ
เอาละบัด
มึงยังสิเว้าต่ออีกบ่อีเบอร์
บอแล้วมอมฉันเหมือนคำสิเบา
อันนี้คือคำบัญชาจากเสด็จพ่อ
อย่าถอด
ให้ถอดยศ และก็คืนเครื่องราชทั้งเบิด
เอา ก็สิบ่เห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องกันแน่บ่
ในเมื่อว่ามันบ่มักดีมันก็บ่ต้องเอาอย่างไปจักอย่างมึงไปอยู่หัวให้ไปนะไปอยู่กับผัวของมึงพุ่น
Sit down.
มึงว่ามันดี
ถอดกูถอด
ดี กว่าบาทชาวบ้าน อุ๋งอิง
เพคะ
ไปถอดตุ้มหูเพชรเกต ชาวบ้านลอมสกีของมันออก
พูดตุ้มหูพูดแม่สิมาถอดุตุ้มหูน้อยให้หยังเดี๋ยวนี้แม่
ต้มหูมายุพี่
อย่าถอดมอมฉันถอด
เอาตุ้มหูชาวบ้านลอมสกีมันขอไปเก็บ
เอาไปขายเดี๋ยวบ่จ้า
ขายเลย
เสด็จพี่
ในเมื่อว่ามันตาย
อุ้ยเบอร์
เสด็จพี่ก็อยากกับรจนาแบบนี้ไหม
แต่ในเมื่อว่ามึงน่ะ มีรูปสวย แต่ว่ามึงนั่นมันโง่ มึงก็สมควรแล้วล่ะเว้ย ที่สิต้องไปแต่โต คนที่ต้องเสพสุขก็คือพวกกูอีรจนา มึงมันสมเลย มึงไปอยู่กับบักหัวบ้าไป โตดำเป็นคุยคุย
เออกระยาโอ้ย
ถอดยศพวกขมาดเสนามันออก บักว่า
ไม่ได้
เมื่อกี้มึงด่าเสด็จพ่อมึงถอดศพออกมา
โอ้ย อันนี้กระเจียวฮอดเกือบ
เอา อุ๋งอิงมันเป็นลูกพออเว้ย
อันนี้
ส่งมึงนั่น ไป ถอดออก
เขาบอกกูถอดกูก็ถอด นางลง มึงสิไปน้ำกูบ่ บ่ ขันมึงสิไปน้ำกูไปน้ำมึงมึงต้องอาบน้ำอาบท่า อาบน้ำ
ถอดส่งให้บักอมาดว่าคือออกเห็ด
ฮะ
มึงลอยเก็บเห็ดตั้งไปกินบอก
มันบ่เป็นเหตุ
มันเป็นอย่าง
สังคะ เข้าไปอีถังแก๊สปิกนิก โคตรแม่ไม่ยิงกิ้วมองเดียวแต่ข้อ
นั่นแหละเขาจังว่าเจ็บหลังปวดเอว
เออนะ
เพราะว่ามันจิ้วมองเดียว
สาวนะ
เด็กว่าก็ยังไงอยู่
คนเหงากันสิตายแล้วนี่ไหม
เศร้าให้ตลอดจะนะ
ไอ้โง่
โอ้
โถชีวิต
พัฒนาพัฒนาว่าเข้าใจดอกว่าเป็นอย่างบอกงอจังเรียกพัดอันพัฒนาว่าเข้าใจดอกพัฒนารจนาเป็นอย่างจังเรียกบอกงอ
เอาเพิ่นไปหยังคือเรียกหมองอ
เป็นอย่างครับ
หมากทุเรียนแพง
ไอ้โง่
คุณลืมเล่น
รจนา
รจนาบ่มีมองไปแล้วไอ้โง่อย่าถิ่มรจนาเด้อ
บ่เป็นอย่างดอกรจนา เสด็จพ่อบ่ยอมรับเงาะป่าคนนี้ รจนาไปอยู่กับเงาะอยู่กระท่อมหัวให้ไปหน้าก็ได้ดอก
เขาบ่ให้อยู่เขาบ่อยู่แม่หีมันละ
เนาะ
นี่แม่
ไปเมื่อ
ไอ้ต้องสัญญาว่าไอ้สิบ่ถิ่มรจนาเด้อไอ้โง่
อีบ่ถิ่มบ่ป่าดอกไปรจนา
บ่ถิ่มบ่ปล่อยให้ยางดอกพระธิดา น่าปล่อย